จนก็มือหลับมัน อ่าคือเอา
อ่ะนะ แก้วแก้ว
เออ
วันใหม่ไหนก็วันนั้นมันได้มาน่ะเสียดายอ่ะ
อุตส่าห์แฟนคลับยังถามนะอยากตื้อว่าแอนอยู่ไหน
ผัด เกม
เออ แฟนคลับหลายวันนี้นะ
เออป้าผมลูกจังเลยมันนะ นั่น
เกมต่อด้วยเสือร้องไห้ครับผม อือหือ
เอามาแล้แล้แล้กับบอสนะเหนียว
อืม
เอามาวางปุ๊บเกลือล้วยพริกไทยล้วยด้วย เหมือนเมืองไทย
เดี๋ยวมานะก็แล้วก็เก๊กมา แต่ลีลาไม่ได้
อืม
นี่
นั่นแหละ
ไหน
โอมากาเสะของแต่กลางเขียงเลย
เอาละ
ใส่แก้วไหมวะใส่
ทานเล็กละ
เอาเลย
แก้วไหมวะ
น้อยหนึ่งมันบอกเก็ม
สแกนนะ
ตะกี้ไม่ได้มันเหมือนกันเออใส่
อยู่เนี่ย
มันมันอยู่ครับ
ใส่น้อยหนึ่ง
ใส่เลยใส่เลย
พอละพอละ
แต่น้อยแท้ว่าได้ป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วจิ้มมาไข่ขยะกะจี้เอา
นี่นี่คือแบบนึง
อ่า
มันไป
อืม ตั้งมันมันเนี่ยของล้ำอันนี้ของล้ำเนี่ย
พอดีเอาย่างพอดีนะ อยู่เดี๋ยวคนย่างนะนี่นะ
นี่
ได้เห็นสักขวดนี่เบาอย่างแล้วฮะว่า
เออบอกแล้ว อ่ะคิมย่างไว้คิม
เริ่มดังเลย
โอ้กำลังมองโอ้ช้ำเลยว่ะ
น้ำเออน้ำเนาะ
อือหื อ
เกี่ยกันนั้น
ผมว่าต้องพักไปหนึ่งนาทีว่ะที่เขาจะบดบดอะไร
อ่ะ
จัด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 
อ่ะ
อ่ะจ้ามาคิมจ้ามา
จัด
นี่ครับ
อืม
ใส่ไปเค็ม
ระวังห้องนะระวังห้องนะ
ร้อนนะครับร้อน
อือหือไป
เอาแบบเพียวๆเลย
อือหือ
เหมือนสเต็กเนี่ย
อืม
ได้ปะ
กินมัน
เหมือนสเต็กไหม
เบ่งกินมันเหมือนกัน
อืมเกือบเริ่มมาเหมือนสเต็กเลย
พร้อมรับประทานครับผม
มันกัดอะไรเนี่ย
ไม่ได้กินแล้วลาบไม่ได้กินแล้ว ได้เวลาลาบแล้ว
อาชีพเป็น
สภาพก็จะได้แล้ว
ยูทูบยูทูบตัด
เออ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ก็ทำได้อยู่เดี๋ยวมันเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
การกินลาบเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกินเนี่ยจำฮัทเชยนะฮัท
กิน
เดี๋ยว
เชยนะ
เอสเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วก
การกินลาบเนี่ย
กินอะไรครับ กินอะไรครับ
ฮัทเชยนะ
บอกบอกบอกรู้เนื้อบอกเนื้อ
เพราะ
คืออะไรกินกินอะไรครับ
กินปู
กินปูเหรอ นี่คืออะไรครับ
พริก
พริกอ่ากินไหมครับ เผ็ดไหม
เห็นไหมพี่เห็นไหม สุดยอดไม่ได้เกิด
เหนื่อย
เกียร์ครับผมชูรสนั้นเอาดีๆนะ เกียร์นะ ไป
สรถอยู่นี่ครับ
โนนี่
สรถสรถสรถ
หมดไปสองถุงแล้ว
แล้วแต่เลยสุดใส่เลย
รอใส่เก็บ
ไปก่อน
เขาเรียกว่าผง
ได้หมดแล้วตอนนี้
ผง
สรถครับสรถ
ผงเรียกความมั่นใจ
อะไรวางกันวางกัน
ใส่มาลุ้นกับเข็มไปออกชื่อไปได้อย่างนะเข็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงใส่ ต้องเอาพัก
โอเคเดี๋ยวก็ต่ำต่อไปนะ
ต้องใส่หอม
เดี๋ยวก็เรียกสักวันรอบ
เนี่ย จะมีแห้งแขนขาจะมีแห้งอ่ะสภาพนะ
เริ่มแค่นั้นนะ
อ่ะใส่เลยใส่เลย
หมดเลย
ตามนานแล้ววาง
ว่าข้ามมาหมดแค่นะข้าใส่หลายเนาะ
จัดเลยเออเรารีบ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เรารีบเลยกินได้นะ
มันต้องถามว่าบอมันหลายสูตรเลยให้คนนานนะ
ได้ได้
วันนี้ขอขอสูตรคนน่านนะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเนี่ยอร่อยนี่อร่อย
หลายนะ
แกมันจัดได้แล้ว
มันจะเต้าลิ้นเลยนะ
เออเนี่ยสูตรคนน่านบ่มีอย่างไรนี่เมื่อกี้
อืม
สูตรคนน่าน
สามอย่าง
คือมันจะเปิดเปิดรสชาติ
อืม
สองกรัมนะ
อ่า
จัดเลยจัดเลย
ไหนหมดเลย
อ่าโอเคได้
ห้องใส่แน่มันกับบัลลัม
ว่าไอ้
ต้องพอดี
ว่าไอ้คนทุ่งเหลืองเขาบอกว่าจะบอกว่าน้ำพริกข่าพริกข่า เขาต้องเขาต้องเอาใส่คั่ว
พริกกระเทียมกินกับเนี้ย
ว่า
จิ้ม
มาในบ่ายสามอ่ะ
กำลังได้หลับ
หลับแล้วได้สองทุ่มหนึ่ง
ถูก
ตาเจี๋ยแล้วเนี่ยนะ
หนึ่งทุ่มแล้วดูทรงแล้ว
โอ้โหตายแล้วไอ้
โอ้
เอ็มตัดเจือ
มันหนึ่งทุ่มเองเนี่ย
ใช้คำว่าเรา
มันดูดึกอยู่วะ
ใช้คำว่าเรา
อืม
กำลังทุ่ม
ทุ่มเดียวเลยเนี่ยทุ่มสิบนาที บุ๊บ
สู้หันใต้นะ
ลง
เอาพี่แกงเอาพี่แกงลงกับเรียกัน
ลง เอ่อคือมันอันนี้กัน
เผื่อความเนืดอ่ะ
กลไงหน่อยอ่ะ
ตัวไหนหน่อยหน่อย
เหลียดน้อยไปหน่อย
ยังเพชรอยู่
เพชร
จะเอา
เพชรเดียว
ยังเฮ็ดตอนตอนตอนนี้คือยังเมาตอนนี้นะ
พริกพริกหนานะ เหลือดมันน้อยน้อยน้อย
มีอะไรนะ แค่เนาะใส่แล้วนะ
บ่ใส่
บ่ใส่นะสภาพบ่ได้บ่ได้มันบ่ได้บ่เหมือนบ้านเฮานะ
บ่น่าใส่เออ เอาแควนๆไปนะ อ่า
เจ็ดต้องสองถุงนะตามนั่งนะ
สุรสสุรสสุรสอ่ะสุรส
ใจเย็นคิดใจเย็นนะสู้รถไปก่อนใจเย็นกัน
ไม่เอาสุรสเอานี่เลย
นี่กันสอง
สองนี่เอาสองนี่ก่อนเอาสองนี่ได้อยู่
ให้เกียรติคนต่ำนั่นพี่ของอืม
เออ
โอ้เหลียดน้อยแต่ว่า
จะก่อยไปก่อยสู้ไปนั่น พอมันควรแล้วมัน เสียงมันจะเพี้ยนะมันจะเพี้ยนะ
อันนี้จะได้นะ
ฮะ
อันนี้จะได้นะเหรียญน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวมันน้อยกัน
เออ แต่บอกถ้าเหรียญน้อยต้องก้นมันหน่อย
อืม นึกว่าแตงเอาเหลือค่าบ่ใช่นะ
ว่าแต่
เป็นเรื่องที่ดีแต่บอกเขาบริโภค อ่ะสภาพล้อเลี้ยวของคำว่าสภาพนะ
โอเคเดี๋ยวป้ากัน
น่าได้ถึงต่างๆนะ
ตอน ตอนจิ้ม โอเค
มือซุปเหล่าแห่งประเทศได้หน่อยรับช่วงต่อจากไหนยังครับผม
อันนึง มาได้เรื่องแล้วตอนนี้นะ
ตายเจียแล้วตาย ตายใกล้ๆนะ
ใส่พักไป
คือ
เห็นไหม
ป่าแข่งขาจีมีแฮกเอาแต่ละคนนะสภาพอ่ะ
รอเหมือนแล้ววะ
มาให้วันนี้ปัด
ถัดไป
มาในสามโมงตอนนี้นะสองทุ่ม
เออ
สองทุ่มกันแล้วได้กินเหล้าครับผม
กำลังทุ่มไป
สวย
ทุ่มไหวอะ
ตรงพึ่งเลยเนี่ย
หนัก เอาด้วยประมาณ
หนักแล้ว มืดไปยังวะ
อืม
หน้าหนาวเนาะ
มัน
มาวันนี้ปัดละ
โอเค
กัดได้แค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน
เอ้ย
ไป
ฟังฟัง
คนคนกันนะชิมเอาเขาอะ ละ
เออ เดี๋ยว signature เนาะ
นี่ครับสั่งครีมจัดกันแล้วกัน
อืม
เออ
อร่อย
ลีลายังคืออะ
อืมครับ
อืม
อืม
สาบยี่ได้นะ
อืม
<laughs>
อืมกลับมา
เมื่อเลี้ยงแบบเขาก็ได้
อะไรใช่ไหมตอนนั้นไหนใช่ไหม
หลายปั้นแล้วนะ
เออไปอ่ะ ก็เขาถือว่าหูตัวนะกินหลายปั้นเลยป่ะ
หลายปั้นแล้ว
หูตัวได้ป่ะก็ยังทำ
สี่ปั้นแล้ว
ก็ยังทำ
เนี่ย
ไป
ผมจะมาตับนะ
ไปห่าวเต้าผม
กดนะ อืม
ไป จัดไป จานแชมบ้านเข้าจานแชมบ้านเข้าแล้วก็จานแชมไป
เยี่ยม
อืม
เดี๋ยวจัดให้เลยครับผม
จัดให้เต็มเต็มไหมเออ
จัดให้นะ วาววาว
ครับ กินมา มากันมา
อืม
บอก
หนักไปจัดไปอือ
อืม อร่อยแท้
ไป <laughs> มีฉีกไม่ฉีก ข้าวกันไหนไหมหมุนนะหมุนแบบออโต้เลยออโต้ ได้ปั๊ม
ขออนุญาต
เจ้าบ้านมาอยู่ไปเจ้าบ้านยังหนุ่มอยู่เอาห้าวเลย
อยู่อยู่หลังไว้อยู่หลังไว้
เอาห้าวเลย โอ้หนังเข้าโดน
เอา
ไป ลงหาตาบอล
เล็งนะครับ
ไปมั้
อ่าเดี๋ยว
ตามไป
กดกี่ได้เลยตอนนี้เมาส์อะสภาพมัน
จัดไป
อื
อื้อหือ
ม ไง
เต็มเขี้ยวครับผม สุดยอด
ได้กินนะวันนี้
ได้กินแล้ววันนี้ก็ นะอ๋อลาบงัว
อืม
หน้าบ้านหนังกบแต่หนังกบไปอยู่ยังหนุ่มอยู่ ขออยากไปกินลาบงัวกันครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม
ถ้าบ้านมาอยู่แล้วเขาก็กินนะ เขาจะรู้ขนาดนั้นไหม